อยากจะเอาของดีมีราคาที่ตรากตรำทำงานหามาใส่ไปอวดฝรั่งมังค่าถึงเมืองนอกเมืองนา คล้องจองดีจังทำอย่างไรถึงจะอุ่นใจและปลอดภัยคลิปนี้ไกด์บี๋พาทัวร์มีคำตอบครับ ข้อ 1 ซื้อประกันการเดินทางโดยพิจารณาจากกรมธรรม์ที่มีการคุ้มครองถึงการบาดเจ็บและความเสียหายต่อทรัพย์สินรวมถึงการโจรกรรมซึ่งนอกจากจะได้การชดเชยแล้วยังสามารถใช้รักษาพยาบาลในกรณีถูกกระทืบตอนชิงทรัพย์ได้ด้วยครับ ข้อ 2 เมื่อท่านเช็คอินและเข้าไปด้านในสนามบินแล้วให้แจ้งรายการของมูลค่าสูงซึ่งท่านนำติดตัวออกนอกราชอาณาจักรกับเจ้าหน้าที่ศุลกากรโดยให้รายละเอียดยี่ห้อรุ่นเลขเครื่องทุกอย่างให้ครบถ้วนครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าท่านนำของนี้ออกไปนอกราชอาณาจักรจริงๆและอีกอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการป้องกันจะโดนการเรียกเก็บอากรขาเข้าตอนที่ท่านกลับเข้ามาเมืองไทยครับ ข้อ 3 ในระหว่างการท่องเที่ยวที่ต่างประเทศขอให้งดการแยกตัวออกไปเดินเล่นคนเดียวเพียงลำพังรวมถึงการไปเดินในซอยเปลี่ยวหรือที่ลับตาเพื่อลดโอกาสการก่ออาชญากรรมของอาชญากรครับ ข้อ 4 หากปฏิบัติตามข้างต้นแล้วยังโชคร้ายโดนชิงทรัพย์ไปจริงๆให้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุสถานที่เกิดเหตุรายละเอียดของสิ่งของที่โดนโจรกรรมระบุยี่ห้อรุ่นเลขเครื่องให้ชัดเจนและนำใบแจ้งความกลับมาที่เมืองไทยครับ ข้อ 5 เมื่อกลับมาถึงเมืองไทยแล้วให้เรารวบรวมเอกสารต่างๆส่งมอบกับบริษัทประกันเพื่อเรียกร้องสินไหมทดแทนความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ และนี่ก็คือวิธีปฏิบัติในกรณีที่เราอยากจะเอาของดีๆแพงๆใส่ไปขิงฝรั่งที่เมืองนอกจากไกด์บี๋พาทัวร์ครับถ้าท่านดูมาจนถึงตอนนี้แล้วฝากกดหัวใจคอมเมนต์แชร์ให้กับไกด์บี๋พาทัวร์ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ